สลับมาดูดราม่าม้าอรนภาตบหน้าดาราหนุ่มที่เกาหลีนะครับก่อนจะออกมาบอกว่าไม่ได้ตบแค่แตะเท่านั้นนะครับล่าสุดทางทนายตั้มบอกว่าตัวเองเนี่ยหมดหน้าที่แล้วหลังจากนี้ก็ให้ดาราหนุ่มดำเนินการต่อเองครับ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นดาราหนุ่มผู้เสียหายเนี่ยติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านทางอินสตาแกรมมาซึ่งตนเห็นว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็เลยพูดคุยกันยืนยันว่ามีการดำเนินคดีจริงที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่การที่ดารารุ่นใหญ่คนดังกล่าวบอกว่าเป็นเพียงการแตะหน้าทนายตั้มบอกว่าก็เชื่อนะว่าคนทั้งประเทศก็งง ส่วนการดำเนินคดีทนายตั้มบอกว่าตอนแรกเนี่ยนัดกันว่าพอกลับมาไทยเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีกับม้าอรนภาแต่หลังจากนั้นน้องเนี่ยออกไปพูดในแอปพลิเคชัน Clubhouse จนกลายเป็นประเด็นตนเนี่ยตำหนิน้องไปแล้วที่น้องไปปกป้องผู้ก่อเหตุแต่กลับทำร้ายประชาชนที่คอยปกป้องเราทำแบบนี้ไม่ฉลาดแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดคุยติดต่ออะไรกันอีกเลยตอนนี้ปล่อยแล้วครับ
แจ้งความแต่ว่าหลังจากที่ วันนั้นเนี่ยน้องได้มีการไปพูดในคลับเฮาส์นะครับผมก็ได้มีการพูดตรงๆอ่ะตำหนิน้องไปแล้วครับว่า คนที่ support เราอย่างประชาชนที่เขาติดตามข่าวเนี้ยนะครับเขาได้มีการ support เราไม่อะไรแต่ว่าเรากลับไปปกป้องคนที่ทำร้ายแต่ไปว่าคนที่ support เราก็คือประชาชนที่เห็นใจน้องเนี่ยผมบอกว่าที่น้องทำอย่างนี้ไม่ฉลาดเลยอ่ะแล้วผมก็ไม่ค่อยพอใจนะว่าทำอย่างนี้ประชาชนที่เขาเห็นใจเราเห็นอะไรเขาจะคิดกับเรายังไงนะครับหลังจากวันนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีการคุยกับน้องอีกเลย
ทนายตั้มบอกอีกว่าดาราหนุ่มจะหิวแสงหรือไม่หิวแสงนั้นไม่รู้ ส่วนตัวคิดว่าคงไม่ใช่ เมื่อน้องมาขอความช่วยเหลือเราก็ช่วย ตอนนี้หน้าที่เสร็จสิ้นแล้ว ช่วยเหลือตามที่ร้องขอมา ส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณม้าอรนภา หลังจากนี้หากน้องต้องการดำเนินคดีแล้วกลับมาขอความช่วยเหลืออีก ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปพิจารณากันดูก่อน เพราะว่าไม่อยากตกเป็นเครื่องมือทำให้ใครดัง
ฟังทางทนายตั้มมาแล้วมาฟังทางเจ้าตัวดาราหนุ่มเอ็มนันทวัฒน์ผ่องบุรุษกันบ้างนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไปเคลียร์กันแล้วนะแต่ว่าในใจเนี่ยมันยังรู้สึกอยู่เรื่องคดีความที่เกาหลีเนี่ยไปแจ้งความไว้จริงๆเอาหลักฐานมาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยแต่ว่ามีการเซ็นยอมความที่เกาหลีใต้กันไปแล้วแต่ในประเทศไทยเนี่ยตนบอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษาทนายความก่อนยืนยันว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีจะไม่ยอมความนะจะเอาเรื่องกับม้าอรนภาให้ได้
ค่ะ
แต่กรณีที่โดนบอกว่าตนหิวแสงหรือเปล่าเขาบอกว่าคือถ้าเกิดหิวแสงเนี่ยอยากแบบถือรางวัลมาเป็นข่าวมากกว่า
ค่ะ
ไม่ได้อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้แต่ในเมื่อมันมาแบบนี้แล้วตนก็ต้องพูดเพื่อให้คนเห็นว่าตัวเองไม่ได้ก้าวร้าว
ค่ะ